สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาแถวแถวแสลงครับ มาเจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับนี่ฮะ พ่อหนุ่มคนนี้มีนามว่ารหัสดาวห้าเจ็ดครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปทักทายพูดคุยกับเขาหน่อยนะไอ้ยะไอ้หือ จะเอ๋ <laughs> โอ้ยดูดิใครอยากซื้อบันได
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า รายงานตัวไหนแล้ว
ผมสุพจน์ครับสุพจน์บุญอ่อนครับ ดาวห้าเจ็ดรายงานตัวครับผม
อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ยทำเลเรา
ใช่ครับ
ประจำเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับเพิ่งได้มาตั้งอยู่สองวันสามวันเนี่ยมันเขา เขาเนี่ยครับ เขาทำถนนใหม่
ทำถนนใหม่
ครับ
อ๋อเราเลยต้องระหกระเหินมาอยู่ตรงนี้
ครับเดี๋ยวว่าเก็บของแล้วครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะดาว
ดาวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
ไหน
หน้าคันหนึ่งอ่ะ
ไหนคันไหน
หน้าหน้าคันนู้นน่ะคันของนู้นน่ะ
คันไหนอ่ะ
หน้าหลังคันเนี้ย นั่นน่ะ มีคันหนึ่งอ่ะ
เหรอ
เข้ามาเมื่อกี้
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายดาวคันนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยเฮ้ยจอดอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเฮ้ย
<laughs> โอ้
ฝาท้ายนี่ทำไงอ่ะขายเหรอ
มันพังผมเลยไปเชื่อมใหม่ทำไม่ได้
อืม
มันเลยผุนะครับเลยเปลี่ยนเพิ่งจะลอกออกติดใหม่
อืม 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 ไม่แล้วตั้งไว้ทำไมจะขายต่อไง
ไม่ครับเอาไว้เก็บไว้ทีละลึก
เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
เพิ่งเพิ่งไปทำมาเมื่อวานเนี่ยครับ
<laughs> หายากไหมฝาท้ายเนี่ย
ไปซื้อมาพันหกครับ
พันหก
ครับ
แล้วทำสีใหม่
ทำซื้อมาสีดำแล้วทำสีใหม่ครับ
ทำเองเลยหรือว่า
ให้เขาทำให้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเป็นเงี้ยผมให้ให้ให้เขาปะให้หมด
โอ้ โป๊เลยเหรอโป๊ทับเลยเหรอ
โอ้ครับไปเลย
โอ้ โป๊ทับแล้วติดแผ่นแม่เหล็กมันจะติดอยู่เหรอ
ติดเนี่ยครับมันก็ติดอยู่เนี่ยครับ
อืมอืม
มันก็ติดอยู่
โอ้สุดยอดนี่นะฮะ
ก็ติดอยู่
คุณสุพจน์ดาวห้าเจ็ดโอ้โห
เพิ่งเพิ่งจะลอกเสร็จเพิ่งจะ อันนี้เสร็จ
อืมอืมอืม
พอดี
แม่เขาท่าฮะดูได้มีพัดลมพัดลมโอ้โหปกติเราก็จะ standby อยู่แถวนี้
ครับผม
แล้วทำไมไปนอนเล่นอยู่ฝั่งนู้นล่ะ
มันอันนี้มันเหงาเลยมานั่งเล่น
<laughs> เป็นคนขี้เหงาเหรอ <laughs> แน่นอนนะฮะใครอยากซื้อบันดงบันไดนะฮะ
<laughs> ก็กะว่าจะเก็บของแล้วครับเนี่ย
มาได้เลย แล้วเราจะไปตรงไหนต่อ
เพราะว่า เพราะว่า บ่ายๆจะกลับปราจีน
ไปทำอะไรวะจีน
ก็ไปเอาของที่มินบุรีรามอินทรา
ของนี่หมายถึง
ไปเอาพวกบันไดนะครับ
บันไดอะไรพวกนี้เหรออ๋อไปใส่มาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงขายหมดล็อตแล้วเองเหลือน้อยใช่ไหม
โอ้ เป็นตั้งแต่เกือบปีแล้วครับยังยังไม่ได้ไปเอา
อ๋อเราต้องไปเอามาเพิ่มใช่ไหม
ใส่อ่ะมันเริ่มมันเริ่มหมด เลย
คือของมันน้อยเกินใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโหยสุดยอด นี่ฮะบันไดครับบันได เอ๊ะตรงนี้เขาเรียกถนนเส้นอะไร
เส้น
ออกไปนี่ก็แยกแสลงใช่ไหม
แสลงแสลง ไอ อะไรอะ
แสลงเข้าไปข้างในนี่มันอะไรอ่ะ
ข้างในก็เป็นวังแชมป์ครับ
วังแชมป์อ๋ออยู่ตรงนี้ฮะประจำการอยู่แถวนี้นี่ผมจะให้ดูรถโอ้โหนี่รถบรรทุกของนะเนี่ยดูดิ ติ๊กเกอร์นี่ติดรอบคันแล้วโอ้โหดาวเยอะจังเลยคันนี้นี่
<laughs> แต่ตอนนี้มันติดข้างข้างฝั่งนู้นนะครับเอามาลองอันนี้เอาติด
จอดอยู่ตรงนี้ก็ร้อนเลยดิ
ครับ
อืม แน่นอนฮะดูดิล้อสิบห้า
<laughs>
โหลดเตี้ยแป๊ก
อันนี้ดูดดึงขึ้นไปหน่อยครับมันทุบไม่ได้ก็เลยต้อง
ติดเหรอ
ติดครับก็เลยเอาขึ้นหน่อย
โอ้
เดี๋ยวจะโหลดต่ำอีกแล้วเนี่ย
จะโหลดเตี้ยอีกแล้ว
<laughs>
เวลาติดก็ยกขึ้นเวลา
ใช่
เวลามันสูงเกินก็โหลดเตี้ยอีกแล้ว
<laughs> ครับ
จริงๆใส่ล้อสิบห้านี่สวยนะ
นี่สิบห้าครับ
เพราะว่ารถมันจะเตี้ยๆเลยสวยนะครับนะฮะทรงนี้ก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
โอ้โห นี่มันก็เริ่มเข้าผลไม้แล้วนี่ใช่ป่ะ
ตอนนี้ผลไม้ก็
เริ่มออกแล้วนะ
ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ
อ้าวทำไมอ่ะฝนตกเหรอหรือไง
เพราะว่าฝนตกแล้วมันดอกไปมันตีใบอ่อนร่วงหมดเลย
เขาบอกว่าฝนตกนี่คือใบอ่อนมันออกมันก็จะสลัดลูกทิ้งเขาว่าปีนี้ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ค่อยมีบาง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม
เงาะมังคุดยังไม่ออกเลยครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืมเฮ้ยแต่เงาะกับมังคุดมันออกทีหลังไม่ใช่เหรอ
จริงๆมันออกก่อนทุเรียนนะครับปีปีปีที่แล้วออกก่อนทุเรียนเลย
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
แต่ปีนี้ไม่ยังไม่มีดอกเลย
อืมอืม
ตามสวนแถวแถวท่าหลวงนี่ยังยังไม่มีเลยครับตรงเนี้ย
อืม ตรงนี้ตลาดนัดด้วย
เป็นตลาดนัดใหม่ครับตลาดนัดเปิดใหม่
โอ้ ตลาดนัดเปิดใหม่ที่กว้างขวางมากเลยอ่ะ โหจอดรถได้สบายเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เอ๊ะเขาให้เช่าเปล่าไม่รู้ที่ตลาดนัดเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เช่าจัด meeting กันดีไหม
meeting <laughs> อันนี้ยังแต่สงกรานต์ยังไม่ให้มีนะครับอยากมี meeting เลย
แต่ตอนนี้ยังจัดไม่ได้ ใช่ใช่ สงกรานต์ยังจัดไม่ได้นะ
ก็ที่เก่าครับ
ลำบาก
ที่เก่าดีนะ มันร้อนนะ
เดี๋ยวเอาไว้เขาให้จัดแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันดูที่ว่าเราจะไปจัดตรงไหนกันได้แหมเข้าท่าฮะ
ใช่ครับ
สุดยอดนะฮะบันได
มีเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเนี้ยอันนี้สียังไม่ค่อยนี้เลยมาลอกเราค่อยๆลอกออก
ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ใช้หมดหมดไปสองสองพัน
สองพันกว่าบาท
สองสองพันสาม
แพงพอๆกับฝาท้ายรถผมเลยนะเนี่ย
อันนี้มันบางครับ
รถผมนี่ฝาท้ายสองพันห้า
อืม
อันนี้ทำไปทำมาก็สองพันกว่าเหมือนกันใช่ไหม
ครับทำสีทำอะไร
แต่ก็อย่างว่าแหละรถรุ่นเก่ามันก็แพงอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่รุ่นเก่านี่หนา
อันนี้เป็นของติดรถมันมั้งมันน่ามันน่าจะหนากว่าแต่ถ้าเป็นที่เราซื้อธรรมดาก็ซื้อแบบเหมือนซื้อเหล็กซิงค์
ใช่ครับหนา อืม
เขาเรียกอะไรฝาท้ายเหล็กซิงค์มันจะบางใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ดาม
บางหมดเลย
บางเราก็ไอ้นี่ดี บางเราก็ดามข้างในได้โอ้ยแต่ลูกหนึ่งใช้นาน
ผมว่าจะ ทั้งพื้นข้างในเนี่ยผมว่าจะเอาไปใส่
แต่แผ่นเหล็ก
เหล็ก
ใช่แต่แผ่นเหล็กมันก็หนาดีใช่ไหมอ๋อสุดยอด
ใช่ครับ
ก็ปรับแต่งกันเข้าไปนะเพราะว่าถ้ามันเก่าเราก็เปลี่ยนใหม่ได้ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป
<laughs>
แต่ก็อย่างว่าแหละรุ่นเก่าๆมันหายากแล้วแล้วไปหาซื้อจากไหนอะฝาท้ายอะ
เก่า ผมไปซื้ออยู่ ร้านอะไรเลย เลยพระพาไปครับ อยู่ไฟแดงชื่อร้านอะไรร้านใหญ่ๆอยู่ซ้ายมือ
เป็นร้านอะไรร้านอะไรโดยตรง
เป็นร้านอะไรครับ
อ๋อ
ร้านอะไร
ฝาท้ายรุ่นเก่ามันจะหนา
ใช่ครับ
ฝาท้ายรุ่นใหม่ก็จะบางนิดนึง
นี่ว่าจะใช้ใช้ตัวเนี้ยแหละทีนี้มันผุหมดแล้วฮะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยต้องจำเป็นต้องไปเอา
อืม โอ้โหตรงนี้ก็ไม่เหงานะผมว่านะรถวิ่งทั้งวัน
สี่วันเนี่ยผมยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยครับอยู่นี่
เหรอขายไม่ได้เหรอ
ไม่ออกเลย
แล้วเราเล่ขายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เหรอ
โอ้ยมือมือมือวานนี้ผมลองไปเล่ดูไม่ได้เปลืองน้ำมันเฉยๆเติมห้าร้อยเนี่ยมันจะไม่อยากขึ้นเลย มันแพงด้วย
คนขายมันเยอะขึ้นหรือยังไง
มันเยอะขึ้นแล้วก็ผลไม้มันไม่ออก มันออกน้อย มันน้อยทีนี้มันก็เลย
อ๋อ
นิดนึงฮะออกแล้วดาวแดง
โอ้นู่นไงรถดาวแดงนู่นนะเห็นอยู่